สวัสดีครับคำว่าธรรมสังเวชหลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับ เช่น ได้อ่านเรื่องราวว่า ท่านผู้หนึ่งได้ไปเห็นการพลัดพรากเช่นการตาย ของใครคนหนึ่งแล้วเกิดธรรมสังเวช นี่ธรรมสังเวชเป็นเรื่อง การเห็นธรรมก็ได้นะครับเรียกหรือว่าเมื่อเกิดธรรมสังเวชแล้วก็เกิดธรรมจักขุ คือดวงตาเห็นธรรมนะดวงตานั้นก็ มีหลายอย่างคำว่าดวงตานะครับตานอกเรียกว่ามังสะจักสุตาคือตาเนื้อนี่นะฮะในในตานี่นะฮะ ปัญญาจักสุก็ดวงตาคือปัญญานะ มังสะจักสุตาคือตาเนื้อเนี่ยอันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วมีทิพจักขุอีกตาทิพย์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่พูดถึง ธรรมสังเวช เราสังเกตว่าเมื่อบางทีเราเจอเรื่องสะเทือนใจเรื่องเศร้าโศกพลัดพราก ความตายก็ดีบางคน เกิดสังเวชแปลว่าสลดใจนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมะสังเวชไม่ได้สลดใจโดยธรรมะโดยคติ คือสลดใจโดยเสียสติก็มี นั่นคือตายแล้วนะบางคนอุทานบอกว่าตายแล้วแล้วก็เสียสติไปหาทางออกไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่ เจอเหตุการณ์อะไรก็ตามของตนเองก็ดีของผู้อื่นก็ดีแล้วเกิดธรรมสังเวช คือสลดใจโดยธรรม ก็จะได้สติขึ้นมาได้คติ บางทีได้ความสงบได้บุญกุศลเกิดที่ใจตัวเองเมื่อเกิดธรรมสังเวช เช่นหลายท่านอาจจะคนเคยได้ยินคำว่า สังเวชนียสถานฮะสี่ตำบลคือสถานที่ ที่จะให้เกิด ความสลดใจนั่นคือ สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสถานที่แสดงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าและสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าสี่แห่งนี่ครับกับผมไปแล้วนะครับ เคยไปแล้ว เกิดธรรมสังเวชคือสลดใจโดยธรรมอย่างไร ก็เกิดโดยธรรมว่าโอ้สถานนี้เป็นสถานที่พระเจ้าประสูตินะ เจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์ในขณะนั้นจนกระทั่งมาเป็นพระบารมี แสวงหาโมกขธรรมตรัสรู้ในสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงปฐมเทศนาและก็สถานที่ปรินิพพาน เกิดความสลดใจว่าขนาด บรมครูของโลก ยัง ดับขันธ์ปรินิพพานหรือว่ายังตายภาษาชาวบ้านเนี่ยแล้วคนธรรมดาเช่นเราจะไม่ตายหรือเนี่ยก็ได้ เมื่อเห็นความสลดใจแล้วเกิดโยงเข้ามาหาคติธรรมหาสัจธรรมนี่แหละครับธรรมสังเวช หรือว่าเกิดธรรมจักขุที่ท่านกล่าวไว้เป็นพระบาลีว่า อย่างเช่นอัญญาโกณฑัญญะนะครับ ปฐมสาวก สาวกพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาท่านเกิดธรรมจักขุว่า ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดาเนี่ยเนี่ยเกิดธรรมจักขุคือเกิดสังเวชโอ้ทุกอย่าง จะยากจนขนาดไหน จะอยู่วรรณะไหนจะอยู่ ประเทศไหนชาติไหนมีความเกิดค่ะสุดท้ายแล้วมีความดับ นี่เนี่ยอันนี้เป็นเพราะนั้นเราจะสังเกตว่า บางคนเจอเรื่องเดียวกันนะฮะ ดังที่กันกล่าวว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายเนี่ย เรื่องเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน บางคนเกิดธรรมสังเวช บางคนเกิดความ สังเวช ไม่เกิดไม่เกิดธรรมะสังเวชนะฮะแต่เกิดสังเวชสลดใจ แล้วก็เสียใจโศกเศร้าไปกับตามเรื่องราวแต่ไม่ได้คติไม่ได้ธรรมะอะไรแต่บางคนเกิดธรรมสังเวชเนี่ยสลดใจโดยธรรม โอทานว่าตายแล้ว ทำไม อ่าอย่างคนตายนะฮะเกิดธรรมสังเวชบางท่านเปล่งอุทานว่า อ่าอย่างอ่าท่านกล่าวว่าอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโขอันเนี้ยเป็นบทที่พระคุณท่านบางสกุลตายนะงานศพอ่ะ ก็เป็นการกล่าวธรรมสังเวชว่า อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโขการเข้าไปสงบระงับแห่ง สังขารเนี่ยนำความสุขมาให้นี่ นี่คือความสังเวชโอ้ได้สัจธรรม ได้ปรงนั่นแหละได้ปรงบางคนบอกว่าปรงศพ ก็คือปรงศพคือเผาศพนะฮะแต่ก็ปรงใจตัวเอง เนี่ยนะฮะธรรมะที่ท่านกล่าวว่าธรรมะจากผีของดีจากพระนะฮะ อันนี้ผมจะพูดอย่างนี้เพราะอะไร เอ่อเป็นคติสั้นๆแล้วกันในเวลาสั้นๆธรรมะสวัสดีครับ